สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนานานักตกปลาทุกท่านนะผม สวัสดี นักตกปลามือใหม่ด้วยนะครับผม ก็วันนี้จะมาขึ้นสาย หลิวนะครับผมปลายไหมที่ผมใช้อยู่นะครับผมก็มี นานาคอมเมนต์มานะครับผมว่า ทำขึ้นสายปลายไหมให้หน่อยอยากเห็นว่าผมใช้ยังไงนะครับผม ก็วันนี้จะขึ้นสายให้ชมกันนะครับ ก็อุปกรณ์ก็มี สายนะผมสายสิบปอนด์แล้วก็ stopper แล้วก็ปลายไหมครับผม ก็เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูนะครับผมว่าผมใช้กันผมใช้ยังไงนะครับผมเนาะ เดี๋ยวผมก็สาย ก็จับมาอย่างเงี้ยยาวอย่างนี้นะก็ จับ ครับผม ประคอด อ่า นี่ครับผมก็จะได้แบบนี้ ก็ทำทั้งสองรอบนะครับผม เพื่อความมั่นใจนะครับผมเนาะ อ่า อืมอีกรอบนึง นะเรียบร้อยประมาณนี้ นี่ผมแล้วก็ใส่ stopper มืดนิดนึงครับผม ต้องขออภัยเรื่องเสียแสงด้วยนะครับผมเนาะ นี่ครับผมแล้วก็ลูดลูดไปเลย อ่าเรียบร้อย นี่ผม ก็จะได้แบบนี้อ่า นี่ผมเนาะ นี่ครับเห็นไหมครับผม อ่าประมาณนี้ แล้วก็ นี่ครับผมแค่นี้ แล้วก็ลูดใส่ปลายไหมได้เลยนะครับผม เวลาเก็บสะดวกครับแบบนี้นะนะ สำหรับมือใหม่นะผมนะนะท่านไหนที่ยังที่ใช้แบบนี้อยู่แล้ว หรือว่าใช้เห็นเห็นที่ เห็นต่างก็เลื่อนผ่านได้เลยนะครับผมสำหรับมือใหม่นะผมเนาะ นี่ครับผมเรียบร้อยประมาณนี้ นี่แค่นี้เองง่ายๆเวลาเก็บก็สะดวกครับผมรวดเร็ว นี่แค่นี้เอง นี่ครับผมน่าเห็นไหมครับผมนี่ซ้าย แค่นี้เอง นี่ ครับผม ก็นานาท่านไหน มีความสงสัย ก็คอมเมนต์ถามมาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับผมเนาะ ก็ สำหรับมือใหม่นะครับผม ท่านนานาท่านไหนชมคลิปมาถึงตอนนี้แล้วก็ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจ ครับผมขอบคุณครับ